สวัสดีค่ะอาสกานะคะเอ่อ今日はそうですねさんかげつまえにリアクション動画を、まあ、作った NEW COUNTRY というグループのリアクション動画をさんかげつまえに作ったんですが、その、まあ、グループが、えー、約いっかげつまえに新作、新曲を、まあ、発表して、まあ、少し遅いですが、それを、まあ、き今日聞いていきたいと思います。最初に見るのはオリナ、オリジナルのエムブイ、ミュージックビデオのと、あと、そうですね、あと男性バージョンがオリジナルなので、その後に女性バージョンのもう見ていきたいと思います。ค่ะ วันนี้ก็จะมาทำคลิป reaction ของ NEW COUNTRY นะคะ เพลงเหมือนหนึ่งเดือนที่ประมาณหนึ่งเดือนที่แล้วอะค่ะ เขาออกเป็นเพลงชื่อว่าเฉือนใจออกช่วงประมาณก่อนวาเลนไทน์นะคะ ถ้าจำไม่ผิด เนี่ยก็จะมาดูมาฟังเพลง <laughs> มาดู เอ็ม วี ไปด้วยนะคะ แล้วก็ฟังเพลงไปด้วย ก็จะมี Original เอ็ม วี ของ อ่าน้องสี่คนของ New Country ของผู้ชายแล้วก็เวอร์ชันของผู้หญิงดูไปพร้อมกันด้วยค่ะ ก็まあいっかげつまえにまあ出た時は確かバレンタイン、バレンタイン前に配信された曲になりますが、見ていきたいと思いますค่ะก็ดูไปพร้อมกันนะฮะ จุบเขาก่อน ผู้ฟัง เฉือนใจ เฉือนเหรอ เชือดเฉือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเฉือนใจ รู้จักเชือดเฉือนไหม cut cutting cut to the heart มันการขีดเหรอเขาเรียกว่าอะไรคะตัดเหรอ โอ้ไวโอลินโอ้เริ่มจากไวโอลิน
ไม่สนไม่
ชุด
แคร์
นักร้องดำเลยเนาะรอบนี้
แค่นี้ก็แย่รู้ไหม
黒い服ですね最初出だしバイオリンが出て
ยังจะมาพูดจาทำร้าย เฉือนใจให้ตา
歌手の
ยทั้งเป็น
เฉือนใจให้ตายทั้งเป็น
เพราะเธอรู้ว่าฉันรักเธอ เลยจะทำอะไรก็ได
バレンタイン前に配信されたもので、まあ、
้ ว่าเธอรู้ไง
恋愛
ว่าหันมาเมื่อไหร่ก็เจอ
恋心についての内容になってますね。
มีหน้าที่คือยอมให้เธอทำร้าย
ทำลา
เป็นของตายในสายตาเธอ
ยตาเธอ
ต้องทำเหมือนรับได้เสมอแล้วบอกเธอ ว่าไม่เป็นไร
ก็ไม่เป็น
ฉันก็คนมีลมหายใจ
あーなんか男性のパートごとに部屋が切り替わる。
รู้สึกได้แล้ว
คือน้องแต่ละคนคือเหมือนเขาเรียกเปลี่ยนฉากห้องเหรอคะすごい。
มีแค่เธอไม่แลไม่มองคนไหน
เธอ ทำไม
เธอทำไมใจร้ายมากเลย
มากเลย
นานแค่ไหนต้องทนต้องเฉยพูดอย่างเคย
布がに関連してるのかな。
ว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
部屋に布布が
ความจริงคือฉันเจ็บนะ
結構ある。なんか屋根、
แต่รักเกินกว่าจะไปไหนได้
メインステージ、よにんが揃う部屋の
เธอพูดแรงและไม่แคร์อะไร
天井の上に結構布が
รู้ไหม
貼られてますよね。ก็คือห้องหลักๆที่สี่คนจะรวมตัวกันค่ะไอ้ตรง
ว่าแต่ละคำนั้นมัน
อะไรข้างบน
เฉือนใจกันทีละน้อยละน้อย
อ๋อ เฉือนใจ
เฉือนจนมันมีแต่รอยแต่รอย ไม่รักไม่ว่าอย่างน้อยก็สงสา
で赤のなんかシャツを着て、なเฉือนใจって歌った後に赤の
รกัน เฉือนใจไปทีละน้อยละน้อยเฉือนจนมันค่อยๆเหลือน้อยลงทุกวัน
衣装に切り替わる。まあ血が出る表現かな。ก็คือเหมือน
หมดใจเมื่อไรเมื่อนั้น
ตรงร้องตรงเฉือนใจค่ะมีชุดเหมือนเปลี่ยนเป็นชุดสีแดงใช่ไหมคะก็เหมือนเป็น
ถ้าหมดรั ก หมดแล้วก็หมด
รอยเลือดเห รอหรือรอยแผลพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเฉือนใจแล้วก็คือทำให้เป็นรอยเหรอ
เล ย
อ๋อバイオリンがก็คือバイオリンの動きもね切る動きに似てるก็คือเหมือนเอ่อバイオリンを弾く時のあの弾く動きも <laughs> เฉือนっていうタイ語で、まあ、切り切る切り刻むみたいな表現に合ってるからバイオリンなのかね。
ความจริงคือฉันเจ็บนะ แต่รักเกินกว่าจะไปไหนได้
กว่าจะไป ไหนได้
เธอพูดแรงและไม่แคร์อะไร
แค่อะไร
รู้ไหม
รู้ไหม
ว่าแต่ละคำนั้นมัน
ว่าแต่ละคำนั้น มัน
เฉือนใจกันทีละน้อยละน้อยเฉือนจนมันมีแต่รอยแต่รอ
ฉันใจ โอ้ またステージが変わった。เปลี่ยนเป็นฉากมัน
ย ไม่รักไม่ว่าอย่างน้อยก็สงสารกัน
เขาเรียกว่าอะไรอะพื้น ทองอะ ลอยแบบมันราชวราชวัง
เฉือนใจไปทีละน้อยละน้อยเฉือนจนมันค่อยๆเหลือน้อยลงทุกวันหมดใจเมื่อไรเมื่อนั้น
ห้องหรูหรามาก
เฉือนใจกันทีละน้อยละน้อย
ก็คือแต่ละห้องคือน้องเขาจะถือ
เฉือนจนมันมีแต่รอยแต่รอย ไม่รักไม่ว่าอย่างน้อยก็สงสารกัน
แก้วแตกเหรอ อันนี้เชือกเหรอ
เฉือนใจไปทีละน้อยละน้อยเฉือนจนมัน
นี่กุหลาบ
ค่อยๆเหลือน้อยลงทุกวัน หมดใจเมื่อไรเมื่อนั้น
อืม
ถ้าหมดรั
หมดรัก
ก หมดแล้วก็หมด
หมดแล้วก็หมด
เล
เลย
ย หมดใจเมื่อไรเมื่อนั้น
バレンタイン前の歌としては、うん、暗め。
จะไม่มีฉัน ในชีวิตเธออีกเล
だから、ブラックバレンタインみたいな。
ย
ダンスもゆっくりで歌もゆっくり。お、最後に全てを、まあ、捨てる。
เฉือนใจกันทีละน้อยละน้อย
あ、写真とかバラとか割れたグラスとか
เฉือนจนมันมีแต่รอยแต่รอยไม่รักไม่ว่าอย่างน้อยก็สงสารกัน
壊れたものを捨てるシーンが最後になる。
เฉือนใจไปทีละน้อยละน้อยเฉือนจนมัน
ไม่รู้พูดถูกหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เหมือนเป็นเพลงที่ปล่อยก่อนหน้าวาเลนไทน์ใช่ไหมคะ
ค่อยๆเหลือน้อยลงทุกวัน หมดใจเมื่อไร
ก็คือถ้าจะไม่ผิดก็
เมื่อนั้น
สิบ
ถ้าหมด
กุมภา วาเลนไทน์ก่อนวาเลนไทน์
แล้ว
เพลงนี้ก็เหมือนเป็น แนวอกหักหนึ่ง แนวเจ็บ โอ้ เฉือนใจ เชือดเฉือน รู้จักเชือดเฉือนนะ แต่เพิ่งเคยได้ยินว่าเฉือน อย่างเดียวก็ใช้ได้หรือ <laughs> เฮ้ อ่า เหมือนความรักไม่สมหวัง อืม เฉือนใจ ก็คือชอบนะคะ เหมือนใช้ใช้ไวโอลินเป็นการแบบ เป็นไซน์ คือเขาเรียกว่าเป็นการบอกเล่าว่าผู้หญิงเป็นคนเหมือนนั่นไวโอลินหมายความก็เหมือนผู้หญิงคำพูดของผู้หญิงทำให้สี่หนุ่มนั้นเจ็บปวดเหมือนเชือด เข้าใจเหมือนเข้าไปในใจก็เลยเป็นแผลอะไรเงี้ยแล้วชอบตอนที่บอกว่าเฉือนใจแล้วคือชุดเปลี่ยนเป็นสีแดงก็คือสื่อว่าเหมือนเลือดออกอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ก็คือชอบหนุ่ม เวลาหนุ่มของแต่ละหนุ่มอะค่ะคือห้องแต่ละห้องก็คือเหมือนจะแตกต่างกันเขาเขาก็จะถือเขาเรียกอุปกรณ์เหรอป๊อปไม่แน่ใจอะพอตอนสุดท้ายเขาต้องทิ้งอะก็คือมีรูปมีดอกไม้พวกแก้วพวกอะไรเงี้ยที่มันแตกแล้วหรือพังเราฉีกไปแล้วคือทิ้งพร้อมกับ ไวโอลินตรงฉากสุดท้ายก็คือเหมือนหมดรักหรือว่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ก็เห็นแล้วก็โอ้เหมือนมีรายละเอียดหลายอย่างคือต้อง ถ้าอยากเข้าใจที่เขาต้องการจะสื่อก็อาจต้องไปดูรายละเอียดกว่านี้โอ้แต่ชอบค่ะ Black Valentine คือช่วง Valentine ที่ไม่สมหวังเหรอ ก็ดีนะก็ Valentine ก็ไม่ได้สมหวังกันทุกคนเนาะอาจจะมีมุมนี้บ้าง อันนี้ก็จะมี อันนี้ของแนว unit ของ New Country ของ unit ชายใช่ไหมคะแล้วก็ ถ้าเต้นพวกอะไรเงี้ยก็จะต่างกับอันครั้งก่อนมันก็มันช้าลงคือดูง่ายๆสำหรับนุนะคะ ก็จะมีเวอร์ชัน dance ด้วยแต่รอบนี้จะคือจะไม่ดู dance นะคะจะ ข้ามไปดู เออแต่จะแปะลิงก์ไว้ <laughs> แปะลิงก์ไว้เข้าไปดูได้นะคะอ่า今回はまあダンスバージョン一応ダンスとかスローで、まあ、見やすいのでダンスバージョンのビ、えー、ビデオもあるので、そのリンクも貼っときますので、気になる方はぜひ見てください。で、今今見た、まあ、シーンとかとしては気になった、気づいた点についてなんですが、タイ、まあ、タイ語でเฉือนは、まあ、切るとか刻むとかそういう意味合いがあるので、女性の方が最初にバイオリンで、まあ、弾くシーンあるんですよ。だから女性にが、まあ、バイオリンを弾いて、で、各、まあ、パート、男の子たちよにんが、まあ、各部屋で、まあ、自分の、まあ、恋愛についての、まあ、歌いで、まあ、ポップなんか写真とか絵とか切ったりとか、グラスが割れてたりとか、そういう、なんていうんですかね、えー、壊れたものを、まあ、持ってるっていうことっていう、まあ、シーンが、まあ、結構あって、で、あと衣装を切り替えるとき、เฉือนって、まあ、き切られるっていう、まあ、って言われて衣装を切り替える前、赤い衣装に切り替える場面あるんですが、それはまあ、血が出ている表現なんかなと、傷ができ、できたっていう表現なんかなかと思う。で、最後に、まあ、の場面として、まあ、壊れて、持っていた壊れ物を、まあ、捨てるっていう、まあ、恋愛、まあ、そうです、の感情が、まあ、なくなったっていうんですかね。まあ、恋愛心が、まあ、無になったっていうんですか。まあ、歌詞の中に、まあ、心に、まあ、心ない言葉で傷つけられていくので、まあ、その、ひ、惹かれていくっていう、な、なんつうんだ、れ、心 <laughs> 心の、まあ、恋心が、まあ、なくなっていくっていう表現があるので、多分もう、なくなって手放すっていう感じの最後の表現だと思います。で、一応女性バージョンもあって、それを見ていきたいと思います。ก็คือเดี๋ยวก็มีเวอร์ชั่นหญิงด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวลองดูของ cover ของน้องกิ๊กกับน้องมัทรีเหรอออกเสียงถูกไหมเนี่ย <laughs> มัทรีกิ๊กเฉือนใจ New Country อันนี้ออกมาชุดแดงดำตั้งแต่แรกเลย あ男性と違っても最初から赤と黒の衣装で出てきた。
ไม่สนไม่แคร์แค่นี้ก็แย
เสียงผู้หญิงกับเสียง่ผู้ชายนี่ต่างกันเลยเนาะ
รู้ไหม ยังจะมาพูดจาทำร้าย
ว่า ทำร้าย
เฉือนใจให้ตาย
ใจ ให้ตา ย ทั้ง
ทั้งเป็น
เป็น หืมอ๋อ
เพราะเธอรู้ว่าฉันรัก
ใช้คำว่าฮือเหรอ
เลยจะทำ
หอหีบ
อะไรก็ได้
เหมือนเสียงร้องไห้
และก็เพราะ
ก็คือ
รู้ไงว่า
หืมってタイでまあホヒって言うんですけど、泣き声のあれに似てる。
ทำร้ายเป็นของตายในสายตาเธอ ต้องทำเหมือนรับได้เสมอแล้วบอกเธอ ว่าไม่เป็นไร ฉันก็คนมีลมหายใจ
ไม่มีซับ <laughs> จำไม่ได้
รู้สึก
字幕がないので歌詞が歌詞がわからん。
เธอสนใจไม่เคย มีแค่เธอไม่แลไม่มองคนไหน
เนื้อเพลงไม่รู้
เธอทำไมใจร้ายมากเลย นานแค่ไหนต้องทนต้องเฉยพูดอย่างเคย ว่าไม่เป็นไร ความจริงคือฉันเจ็บนะ
แต่รักเกินกว่าจะไปไหนได้ เธอพูดแรงและไม่แคร์อะไร
รู้ไหม ว่าแต่ละคำนั้นมัน เฉือนใจกันทีละน้อยละน้อยเฉือนจนมันมีแต่รอยแต่รอย ไม่รักไม่ว่าอย่างน้อยก็สงสารกัน เฉือนใจไปทีละน้อยละน้อยเฉือนจนมันค่อยๆเหลือน้อยลงทุกวัน หมดใจเมื่อไรเมื่อนั้น ถ้าหมดรัก หมดแล้วก็หมดเลย
うん。
ความจริงคือฉันเจ็บนะ แต่รักเกินกว่าจะไปไหนได้ เธอพูดแรงและไม่แคร์อะไร รู้ไหม ว่าแต่ละคำนั้นมัน เฉือนใจกันทีละน้อยละน้อยเฉือนจนมันมีแต่รอยแต่รอย ไม่รักไม่ว่าอย่างน้อยก็สงสาร กัน เฉือนใจไปทีละน้อยละน้อยเฉือนจนมันค่อยๆเหลือน้อยลงทุกวันหมดใจเมื่อไรเมื่อนั้น เฉือนใจกันทีละน้อยละน้อย เฉือนจนมันมีแต่รอยแต่รอย ไม่รักไม่ว่าอย่างน้อย ก็สงสารกัน เฉือนใจไปทีละน้อยละน้อย เฉือนจนมันค่อยๆเลือนน้อยลงทุกวัน หมดใจเมื่อไรเมื่อนั้น ถ้าหมดรักถ้าหมดรัก หมดแล้วก็หมดเลย หมดใจเมื่อไรเมื่อนั้น จะไม่มีฉัน ในชีวิตเธออีกเลย
โอ้ อืม ก็ของเวอร์ชัน น้องผู้หญิงทั้งสองนะคะ <laughs> ก็คือ เอ่อそうだな最初からまあก็คือตั้งแต่แรกค่ะ ก็ใส่ชุดเหมือนดำแดง 衣装衣装ชุดละชุดเพลงค่ะ ชุดร้อง <laughs> ชุด เสื้อผ้าเสื้อผ้า <laughs> ใช่ใช่ชุดเสื้อผ้าก็คือดำแดง แล้วฉากก็คือเหมือนสลับแดงกับดำไป แล้วคือน้องสองคนนะคะ ก็ถือกุหลาบใช่ป่ะคะแล้วก็คือเหมือนบางฉากก็เด็ดไปมั่งทีละน้อย <laughs> ก็เหมือนเหมือน กุหลาบอะมันก็สื่อกับ สื่อว่าความรักใช่ไหมก็คือมันก็ลดน้อยลงไปอะไรประมาณนั้นหรือเปล่า แล้วก็เหมือนฉากหลังก็คือเหมือนมีกำให้มัน เงียมขย่ำเงียม <laughs> ขย่ำกุหลาบบ้างหรือไม่ก็เหมือนปล่อยลงไปกับพื้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือสื่อกับความรัก ไม่เหมือน ก็หมดรักอะเนาะ <laughs> ก็คือสื่อน่าจะหมดรักหรือว่าเหมือนความรักที่ ลดน้อยลงไปค่ะก็อืมก็วิธีการร้องคือก็จะต่างกับที่น้องผู้ชายร้องกันก็คือรู้สึกว่าไอ้ตรงฮึพวกอะไรเงี้ยออกออกเสียงหอหีบใช่ไหม <laughs> อะไรเงี้ยคือเหมือนเป็นคล้ายๆเสียงร้องไห้อะไรเงี้ยสะอื้นเสียงสะอื้นใช่ไหมคะก็ คล้ายๆอย่างนั้นแล้วคือมันจะเป็นสองคนก็เลยเหมือนมีจังหวะที่เหมือนเขาร้องซ้อนกันอะไรเงี้ยเหมือน จะมีลูกเล่นในการ ตรงนั้นแล้วก็โอเค ก็รู้สึกคือ part part ของชายเวอร์ชันชายกับเวอร์ชันหญิงก็เหมือน มีข้อดีเหมือนที่ต่างกันนะคะรู้สึกว่าน่ารักแล้วก็เก่งน้องๆเก่งกันมากเลย <laughs> ก็เห็นเหมือนคนรีวิวกันเยอะนะคะแต่อันนี้อาสกับเพิ่งมาดูก็รู้สึกว่าโอ้เพลงนี้ก็ อาจเพลงช้าลงฟัง ฟังง่ายขึ้นจากที่เคยฟังอันเร็วๆค่ะ <laughs> เร็วๆ แต่อันนี้ก็จะเศร้าๆนิดนึง แต่ก็เข้าใจเข้าใจเข้าใจง่าย Black Valentine เลยอ่าそうですねそうですねそうですね。えー、女性今回見た、まあ、最後に見たふたつめの、まあ、女性バージョンの、まあ、カバーのやつは、えー、最初からもう衣装が、えー、黒と赤で、あと、そうです。あバックグラウンドのやつですね。シーンとか切り替え、変わってもまあ黒と赤だけで、部屋がそんなに変わってないですが、まあ、ふたりがまあバラを持っていたので、多分それがまあ愛情を表現、愛を表現しているものかなと思います。バラを一バラ、一び、花びら、一、花びらを一個ずつ、まあ、剥いたりとかし、するシーンとか、あと握りつぶしたりとか、あと落としたりとかしてるのは多分歌詞にもある、まあ、愛情が減っていく表現と、まあ、愛情がなくなるっていう表現になるのかなと思います。あと、歌い方がまあ男性と違って、タイでホヒって言うんですけど、そうですね、ホヒロ、箱みたいな感じ。 <laughs> それの、ふんふんふんっていう、ふんっていう音が、まあ、鳴き声ってに、まあ、聞こえるっていう部分がありますね。と、女性がふたりってことで、まあ、えー、ひとりが歌ってもうひとりがまあ違うことの音、なんていうのですか、サブ。 <laughs> な、なんつ、えー、違う、まあ、遅れて歌ったりとか、そういうまあ、テクニックがあって、まあ、男性と違って、まあ、違う面白さがあります。で、まあ、全員一応、えー、NEW COUNTRY のグループで、男性ユニット、女性のユニットなので、まあ、二、二、この二つのユニットのまあ違いも見れて、あと全員まだ若いので、すごい歌、歌がうまいなと思いました。あと、まあそうですね、多分トレーニングとかもしてるので、まだじゅう代ですよ、じゅう代。すごい。じゅう代の子が、今、タイのじゅう代の子はすごいなと感じました。ก็คือน้องๆคือยังสิบอายุประมาณหลักสิบกันอยู่เลยก็รู้สึกว่าเก่งกันมากเลยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะที่ดูไป ก็เดี๋ยวจะลง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ เนื้อเพลง แล้วก็ ไอ จี ของน้องๆไปด้านล่างนะคะ และเอ่อ ก็ฝากไปติดตามแล้วก็เหมือน ลองไปดูได้ว่าน้องๆมี account อะไรกันบ้างค่ะแล้วก็ใส่ไม่หมดค่ะใส่แค่ ไอ จี อย่างเดียว แล้วก็มี แล้วก็จะลงแปะ ลง Original เอ็ม วี ก็คือลิงก์ของ เอ็ม วี ลองเข้าไปดูกันได้ค่ะ มี ของเฉือนใจ Original เอ็ม วี แล้วก็ Dance Version Dance แล้วก็เฉือนใจของ น้องกิ๊กน้องมัททีมัทรีอ่ามาอ่ามัทรีนะคะ ก็คือลองเข้าไปดูได้นะคะ จะแปะลิงก์ Original ไว้ด้วย แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องอาสกะด้วยนะคะ ก็อันนี้อาจจะเหมือน reaction ช้าไปหน่อยนน่าจะเพราะมันออกไปประมาณเดือนที่แล้วนะคะ ก็อาจจะช้าแต่ก็มาเรียกแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ